เมื่อวันที่ 27 สค 66 ได้มีหนังสือถึงเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ให้ลงโทษเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่บริเวณห้องโถงของรัฐสภา ที่ไม่ไปตักเตือน รัฐมนตรีคนหนึ่ง ที่ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวโดยไม่สวมหน้ากากอนามัย ทั้งที่ข้าได้แจ้งให้ตำรวจเหล่านั้นไปดำเนินการแล้ว และไอ้หรืออีเลขามันได้รับหนังสือแล้วเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2566 แต่จนถึงขณะนี้เป็นเวลากว่า 2 เดือนแล้ว มันก็ยังไม่ดำเนินการใดๆให้เป็นที่ประจักษ์แก่ข้า มันต้องไปปปช.